3 วิธีทำการตลาดบน TikTok ที่มือใหม่ควรรู้นะครับ 1. เข้าไปศึกษาคู่แข่งของคุณก่อน คนที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันกับคุณ วิธีการนำเสนอของเขา วิธีปิดการขายของเขา วิเคราะห์ช่องของเขาทั้งหมด รวบรวมข้อมูลของคู่แข่งทุกเจ้าเท่าที่คุณทำได้ แล้วนำจุดเด่นมาทำเป็นช่องของตัวเองนะครับ ข้อ 2 ครับ ตั้งเป้าหมายของคุณกำหนดเป้าหมายว่า เนื้อหาที่คุณจะนำเสนอในช่องของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ไม่ทำเนื้อหาตามอำเภอใจ คุณต้องทำเนื้อหาและเป้าหมายให้ไปในทิศทางเดียวกับธุรกิจของคุณนะครับ ข้อ 3 ครับ ความสม่ำเสมอในการโพสต์ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ คุณต้องมีตารางในการโพสต์เนื้อหาให้ชัดเจน จะโพสต์วันละกี่ครั้ง และจะโพสต์เวลาไหน คุณต้องทำให้ได้ตามนั้น ให้ลูกค้าเห็นคุณอย่างสม่ำเสมอ เพราะการตัดสินใจซื้อสินค้าในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ และน้อยคนที่จะตัดสินใจซื้อจากการเห็นสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ กดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาดบน TikTok มีผมแล้วคุณจะอุ่นใจครับ